Tense ที่ 1 Present Simple Tense รูปแบบคือประธานบวก verb ช่องที่ 1 มันเป็นยังไง ต้องไป
Nichoa hides a rhinoceros every day.
แหมมันทนจริงๆ เทวดาช่วยด้วย
Tense ที่ 2 Present Continuous Tense รูปแบบคือ ประธานบวก verb to be บวก verb ing นะจ๊ะ
They're singing.
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนครั้งใดต้องได้กินตับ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 
Tense ที่ 3 Present Perfect Tense รูปแบบคือ ประธานบวก verb have บวก verb ช่องที่ 3 ต้องไปดู
They have sat in the bus since 8 in the morning.
ไม่เป็นไรน้องสุภาพสตรีให้เกียรติผมนั่งก่อนผม ไม่เป็นไรครับผมยืนได้ผมนั่งผมยืนได้ครับ ไม่ต้องห่วงพี่
โอ้ยฉันไม่ได้ลุกให้คุณนั่งเลยบ้านฉันมาสี่ป้ายแล้วเนี่ยฉันจะลง
Tense ที่ 4 Present Perfect Continuous Tense รูปแบบ ประธานบวก verb have บวก been บวก verb ing ลองไปชม
He has been cadging women for many years.
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
จะกินให้หมดเลย
Past Simple Tense รูปแบบ ประธานบวก verb ช่องที่ 2 อย่างนั้นแหละ
They sang out 10 years ago.
ว่าคิดฮอด บัวลอย
บัวลอยแล้วก็เป็นไฟลงบัวลอยแล้วก็เป็นไฟลงตาเหลังคนเสนอเดือดา รูปร่างกระบอกโสภารูปร่างกระบอกโสภาแต่จิตใจลำบากกันนะบัวลอย เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือ
บัวลอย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 
Past Continuous Tense รูปแบบ ประธานบวก was were บวก verb ing ต้องงี้สิ
Mr. Bean was diving in the pool at 10 o'clock.
Past Perfect Tense รูปแบบ ประธานบวก had บวก verb ช่องที่สาม
After she had run, she fell.
Past Perfect Continuous Tense รูปแบบ ประธานบวก had บวก been บวก verb ing
They had been talking for 2 hours.
ตรงประเด็นเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างนี้ คุณอยู่สีไหน
ศรีสะเกษ ผมคิดว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำให้บอลลีกภูมิภาคเนี่ย fever มากๆเลยนะครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมหมายความว่าคุณอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งธน ฝั่งธนเนี่ยถนนโล่งรถไม่ติดไปทำธุระปะปังก็ง่ายครับสบายครับ
คุณไปไหนเนี่ย
ผมก็ไปเรื่อยๆของผมอย่างนี้แหละครับ
Future Simple Tense รูปแบบ ประธานบวก will บวก verb infinitive
He will go to Nakhon Nayok.
จะไปสาลิกาหรือไปนางรอง อยากชวนน้องไปสาลิกา ไปนางรอง ตามใจมึงเถอะ ไปไหนก็ไปแต่ต้องไปนครนายก
Future Continuous Tense รูปแบบ ประธาน บวก will be บวก verb ing มันเป็นยังไง ต้องไปชม
They shall be hushing when he jokes.
รองเท้านี่ผมซื้อมาไกลนะสูงด้วยนะ
ที่ไหน
ช่างมันเถอะผมนึกไม่ออก ผมว่าจะเล่นอะไรผมไม่รู้เลยเมื่อกี้เนี่ย
ดาวเทียม
อะไรนะ
ดาวเทียมเปล่า
ดาวเทียมเหรอ
เออ
เอาใหม่ ขอบคุณมากเลยครับเอ๊ะอยากทำรองเท้าผมนะ
ทำไมอ่ะ
ผมซื้อมาไกลนะสูงด้วยนะ
รองเท้าคู่นี้นะ
ใช่
จากไหนอ่ะ
ดาวเทียม ผมบอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้ว
Future Perfect Tense รูปแบบ ประธาน บวก will บวก have บวก verb ช่องที่ 3
He will have one match.
Future Perfect Continuous Tense รูปแบบ ประธาน บวก will บวก verb have บวก been บวก ing ไม่เชื่อ ลองไปถามเขาดูสิ
He will have been playing piano.
เอาเป็นว่า เรื่องอื่นไว้ทีหลังแล้วกัน
ครับผม
ผมขอเล่นเปียโนสักเพลงหนึ่ง
โอ้
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนนอนกอดหมอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบ โอ้ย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 เหยียบเท้าโอ้ย